มาเริ่ม สวัสดีค่ะ และเสียงที่คุณกำลังได้ยินอยู่นี้คือเสียงของพี่หมอเอง พี่หมอสายมูนะคะ กับการทำ PODCAST (รึป่าว ในรูปแบบสไตล์ของพี่หมอนะคะ อย่างที่บอกว่าเราก็จะมา เขาเรียกว่าอะไรมานั่งเล่าเรื่องราวต่างๆ หรืออะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน กับประสบการณ์การเป็นหมอดูสายฮิล มาประมาณ7ปีเนาะ ก็เลยคิดว่าเพื่อมันจะพอมีประโยชน์ แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้ใครบ้างนะคะ ตอนแรกอะแพลนไว้ว่าจะลงคลิปทุก พฤหัสศุกร์ ก็ไม่ทันเนื่องจากว่าพี่หมอทำงานประจำก็ขยับมาเป็นลงคลิปทุกศุกร์เสาร์ แล้วก็ขยับมาเป็นเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าทีนี้พออาทิตย์เนี้ยค่ะวันเสาร์เกิดอุบัติเหตุขึ้นนิดหน่อยคือเสียงแหบเสียงหายเนื่องจากว่าวันศุกร์มีงานบริษัท ถ้าคนที่ติดตามพี่หมอมาประจำก็จะรู้ว่าพี่หมอทำงานบริษัทด้วยเป็นพนักงานประจำ นะคะการมาเป็นหมอดูเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นจะบอกว่าเป็นอาชีพเสริมก็ไม่ได้เพราะว่า ไม่เคยได้รายได้จริงๆจากการเป็นหมอดูเลย เหมือนมี จะบอกว่าอะไรมีแต่ FC มั้ง ทำมา7ปีเนี่ยไม่เคยรายได้หลักจริงๆก็ยังคงเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่นะคะรายได้หลักจริงๆมาจากการทำงานออฟฟิศอยู่เลย ส่วนการมาเป็นหมอดูเนี่ยมันเหมือนเป็น มันก็เลยยังไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรได้อะไรจากการทำตรงนี้แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรได้ความสุข ความสุขของคนเรามันไม่เท่ากันจริงๆพูดไปมันอาจจะดูแบบโลกสวยนิดนึงนะหรือว่าบางคนอาจจะคิดว่าปลอมหรือเปล่าแต่มันก็คือเรื่องจริงอ่ะพี่หมอไม่เคยได้อะไรจาก ได้แบบได้น้อยมากเลยนะ3คำถาม100อย่างเงี้ย3คำถาม100ยังไม่พอแล้วก็คุย20นาที199บาท มันก็ตกเฉลี่ยประมาณ10นาที10นาที100อย่างเงี้ยเนาะ20นาทีก็200อย่างเงี้ยเนาะ feel นั้นนะคะ feel นั้น บางคนเขาก็ คุยครึ่งชั่วโมง40นาที50นาที1ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นว่า ก็แล้วแต่บางคนมันน่าสงสารนะเขาน่าสงสารคุยแล้วเขาก็น่าสงสารแต่ต้องไม่มุสากันนะอยู่บนพื้นฐานความไม่มุสากันนะพอเขาน่าสงสารเราก็ไม่ได้เรียกอะไรฉะนั้น ก็เลยมองว่า7ปีที่ผ่านมาที่ทำมาตลอดเลยเนี่ย เราไม่ได้ว่าเรามีรายได้จากการทำอาชีพหมอดูขนาดนั้นมันไม่ได้เลี้ยงเราขนาดนั้นเนาะเอาจริงๆก็คือยังเป็น รายได้หลักมาจากการทำงานออฟฟิศ ส่วนมาเป็นหมอดูเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมาฮิวใจอยากทำแค่นั้นเองฉะนั้นถ้ามากดติดตาม มากดติดตามมากดรับฟังแล้วก็พี่หมอคิดว่าทุกคนสบายใจได้นะคะว่าไม่มีมาหลอกขายของถ้าเมื่อไหร่ที่บอกว่าให้ไปทำอะไรก็คือให้ไปทำนั่นแหละให้ไปหาทำนะคะไม่มีมาหลอกขายของไม่มาหลอกให้ดูดวงให้งมงายอะไรทั้งนั้นให้อยู่บนพื้นฐานของการใช้ชีวิต ที่มีทั้งศรัทธาความเชื่อแล้วก็การใช้ชีวิตจริงๆอยู่บนพื้นฐานของธรรมชาติทำเรื่องราวจริงๆนั่นแหละ อ่ะพระมา3นาทีกว่าแล้วอ่ะเข้าสู่เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ดีกว่า ก็ยังคงอยู่กับหัวข้อ ที่แบบทุกข์ใจมากเลยทุกข์ใจหมอด้วยนะ คือแยกให้ออกชอบแฮชแท็กนี้มากก็คือแบบแยกให้ออกคนเราส่วนใหญ่จะแยกไม่ค่อยออก แยกอะไรไม่ค่อยออกฉะนั้นพี่หมอก็เลยคิดว่า เขาเรียกอะไร topic เนี้ยคงจะทำไปได้อีกระยะหนึ่งเลยซึ่งวันนี้ นี่พอเสียงยังแหบอยู่นะทุกคนอย่างที่บอกว่าเมื่อวานอ่ะจริงๆต้องอัดคลิปแล้วก็ลงให้แล้วแต่ว่าเสียงแหบเสียงหายไปเลยนะคะซึ่งวันนี้ก็ยังเสียงแหบๆอยู่แต่ก็ ไม่ได้ถ้าไม่ทำมันก็จะกลายเป็นเราไม่สม่ำเสมอ วันนี้ก็เลย มาคุยกันที่หัวข้อ ว่าแยกให้ออกนะ ว่าเขาอะ ไม่มีเวลา หรือว่าเขาไม่ได้มีใจ หรือว่าเขานอกใจ อันนี้ก็จะเจอบ่อย มากในการดูดวง เวลาที่ดูดวงก็จะอยู่ใน เขาเรียกอะไรอะประเด็นที่ถูกพูดถึงบ่อยๆเลยบางทีเวลาที่มาดูดวงก็จะแบบ ช่วงนี้เขาไม่ค่อยมีเวลาให้หนูเลยค่ะแฟนไม่ค่อยมีเวลาเลยแฟนสามีบอกว่าติดงานค่ะยุ่งมากเลยค่ะไม่มีเวลาให้หนูเลยอ่ะบางคนทำงานคนละที่อยู่กันคนละจังหวัดอะไรเงี้ย แฟนไม่ค่อยได้โทรมาเลยค่ะพี่หมอเขามีคนอื่นหรือเปล่าเขาบอกว่าเขายุ่งมากเลย เปิดมาปึ้งไพ่บอกมาเลยว่าไพ่เห็นชัดเลยนะ นึกออกไหมไพ่เห็นชัดมาแล้ว หมอนี่รู้สึกได้แล้วว่า เรียบร้อยละจะพูดยังไงดีวะ อ่ะ คือถ้าสไตล์พี่หมอก็ไม่ได้มาพูดถึงขนาดว่าเอ้ยแฟนเธอมีคนอื่นนะ ทุกคน จริงๆบางทีมันก็เห็นแล้วว่าในไพ่อะ ว่าผู้ชายมีคนอื่น ผู้ชายนอกใจ เธอนอกใจชะนีนางนอกใจอะไรเงี้ยแต่ สไตล์พี่หมอก็ไม่พูดนะคะถ้าพูดไปแล้วว่าเขาเกิดปัญหาในชีวิตอะมัน เราก็จะพูดอ้อมๆนะถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่ตรงไปตรงมากับคำทำนายมากๆเลยนะแต่ว่าเราจะเขาเรียกว่าอะไรอะ เราต้องหาวิธีการพูดยังไงให้ผู้ฟังเนี่ยเขาไม่ดิ่งกับชีวิต อ่ะถ้าเขาเป็นคนเข้มแข็งมากถ้าเราฟังแล้วประสบการณ์เนี่ยมันจะสอนเราเลยนะว่า เราฟังเขาแล้วเราต้องรู้ก่อนว่าเขาอะเข้มแข็งไหมว่าเขาเป็นคนที่แบบถ้ารู้ความจริงแล้วเขาไปได้เลยไหมหรือเขาเป็นคนที่ถ้ารู้เรื่องอะไรจากไพ่แล้วเขาจะดิ่ง นึกออกไหม ซึ่งถ้าเราฟังแล้วเขาเป็นคนที่รู้ ถ้ารู้แล้วเขาจะดิ่ง มันจะทำให้เขาเกิด ภาวะซึมเศร้าหรืออย่างเงี้ย เราจะไม่พูด นะคะ ฉะนั้นบางคนนะคะไพ่เขาก็ฟ้องมาแล้วแหละว่า เขาไม่ได้ว่าไม่มีเวลา แต่เขานอกใจ เขาไม่ได้ไม่มีเวลา แต่เขานอกใจ แต่เราพูดยังไง เราก็ต้องหาวิธีการพูด บางทีเราก็ ต้องสอบทานเขาก่อนว่า แยกให้ออกนะ บางคนไพ่เปิดมาแบบ โอ้โห สภาพนี้แล้วอะ บางทีเราก็ต้องพูดว่า หนู เขาไม่มีเวลาจริงๆหรอ ก็เขาไม่มาหาหนูเลยพี่หมอ เขาไม่มาหาหนูเลยเนี่ย แต่เขาบอกว่าเขายุ่งมาก หนูก็เป็นห่วง แต่หนูติดต่อเขาไม่ค่อยจะรับสาย คือสภาพไพ่ พี่หมอก็จะต้องบอกในลักษณะว่า <coughs> ขออภัยค่ะ เสียงยังแหบอยู่ ก็จะต้องบอกว่า เอ้ย เรากลับย้อนกลับมาดูตัวเองหน่อยไหม พี่หมอว่าเราอาจจะต้องย้อนกลับมาดูตัวเองก่อน ว่าเราอะทรงเราเนี่ย มันทำให้เขาไม่มีเวลาหรือเปล่า บางทีการที่เขาบอกว่าไม่มีเวลามันอาจจะเป็นแค่ ข้ออ้างก็ได้นะ คนที่จะรู้ดีที่สุดอะมันคือตัวเราเนี่ยแหละ เราต้องแยกให้ออก บางคนไม่ยอมรับความจริง บางคนไม่ยอมรับความจริง ก็จะมาหาหมอดูให้หมอดูแบบ พูดให้ได้อะว่า พูดให้มันตรงกับใจที่เขาคิดอะค่ะ พูดให้มันตรงกับใจที่เขาคิด พอหมอที่หนึ่งพูดไม่ตรงกับใจที่เขาคิดก็ไปหาหมอที่สอง หาหมอที่สาม เสียเงินน่ะ <laughs> เสียเงินน่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะมาเจอหมออย่างพี่หมอแล้วคุณรู้สึกว่าใจดี แต่ก็เสียเงินน่ะ ยังไงก็ต้องเสียเงินอยู่ดี ถูกปะ หรือนอกจากว่าคุณจะไปรอคุยกันในไลฟ์สด ไปรอถามเขาในไลฟ์สด โอเค อย่างเงี้ยมันไม่เสียเงิน ถามคำหนึ่งคำถามมันฟรี แต่จริงๆสุดท้ายนั่นแหละค่ะ เราเนี่ยแหละเป็นคนที่จะรู้ดีที่สุด แล้วต้องแยกให้ออกที่สุดว่าที่เขาบอกว่า ไม่มีเวลา พี่ไม่มีเวลาให้อะรับได้ไหมอะไรเงี้ย บางทีที่ หนูอยากหนูโทรมาแล้วจะคุยกับพี่ พี่ไม่มีเวลาคุย แยกให้ออก ว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่า แปลกปะ มันเป็นเรื่องแปลกนะ บางทีที่เขาบอกว่า พี่เป็น introvert กลับถึงบ้านแล้วไม่ค่อยอยากคุยกับใครอะไรเงี้ย พี่ปิดการแจ้งเตือน ใช่เหรอ เธอในความเป็นจริงอะมันใช่เหรอ คนเรา มันไม่มีเหตุผลอื่นหรอกค่ะ มันไม่มีเหตุผลอื่นหรอกว่ากับมันพี่หมอว่ามันไม่จริงอะ introvert อะมันน่าจะมีพฤติกรรมเนี้ยมานานมากแล้วล่ะไอ้เรื่อง introvert สมัยก่อนอะสมัยยุคพี่หมอเขาเรียกว่าโลกส่วนตัวสูง โลกส่วนตัวสูง พอสมัยนี้ยุคนี้เขาบอกว่าเป็น introvert แต่ว่าพฤติกรรมของบางคนก็เอา introvert มาอ้างว่า เป็น introvert กลับถึงบ้านแล้วบางทีมันกลับถึงบ้านแล้วไม่มีเวลาให้ไม่สะดวกคุย เพราะว่า ต้องการพื้นที่ส่วนตัว blah blah แยกให้ออก นั่นแหละ แยกให้ออก แค่แยกให้ออกว่า ไม่มีเวลา หรือว่าไม่ได้มีใจตั้งแต่แรก ที่เข้ามาคุยเนี่ยก็คือคุยไปเฉยๆ เราคิดไปเอง เขาคุยไปคุยอะคุยเหมือนมีคนคุย หรือ นอกใจ อยู่ที่สถานะนะ เช่นถ้าเราเป็นสามีภรรยากันแล้วแบบเวลาเป็นสามีภรรยากันแล้วก็เอะอะบอกทำโอทีทำโอทีวันนี้ไม่กลับ ติดโอทีมีโอที โอทีจันทร์ถึงศุกร์เอ้ยจันทร์ถึงจันทร์ รวยเลยนะ รวยนะคะ บางคนแบบว่าโอ้โห สามีบอกว่าทำโอทีทุกวัน จันทร์ถึงเสาร์เนี่ยเลิก 5 โมงแล้วก็ทำโอทีต่อกลับบ้านดึก เสาร์อาทิตย์ทำโอทีอีก ไม่มีเวลาพี่ไม่มีเวลา แยกให้ออกนะ ว่าเนี่ยไม่มีเวลาหรือว่ามันมีใครอยู่ทางนู้นแล้ว คือหมอดูอ่ะบางทีที่คุณมาเวลาไพ่มันขึ้นอ่ะ มันไปแล้วอ่ะมันบางทีหมอก็กระอักกระอ่วนจะพูดเหมือนกันนะ คือจะไปบอกว่าน้องเนี่ยเขาหันหลังให้ขนาดนี้แล้วเห็นไหมเนี่ยมันพร้อมไปแล้วนะ มันก็ ฉันก็จะบาปเหมือนกันนะ บางทีก็ไม่ได้อยากพูดนะแต่ว่า บางทีพี่หมอก็ต้องบอกไปว่าอันนี้ดูจากหน้าไพ่ ดูหน้าไพ่ไปพร้อมกับพี่หมอนะว่าเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้แล้วอะ หนูตอบตัวเองนะลูก น้องตอบตัวเองนะคะ อันนี้ในส่วนของคนที่มีคู่ มีครอบครัว นะคะในส่วนของคนที่แบบกำลังคุยกันอยู่กำลังคุยกันอยู่ พี่หมอดูให้หน่อยว่าเขามีใจไหมแต่เขาไม่ค่อยมีเวลาให้หนูเลยอะแต่เขาก็บอกว่าเขาชอบหนูนะแต่เขาไม่ค่อยมีเวลาให้หนูเลยแยกให้ออกนะ แยกให้ออกนะเพราะบางทีเรากลายเป็น High Priestess ไพ่ High Priestess เนี่ยพี่หมอคนไม่ค่อยชอบพูดถึง ไม่ใช่อะไรนะ คือไพ่ High Priestess ในวงการหมอดูเวลาที่เราไปเรียนไพ่ทาโร่ทารอตอะค่ะ เขามักจะมีชื่อในวงการว่าไพ่เมียน้อย แต่พี่หมอจะเลี่ยงคำนี้คำว่าเมียน้อยมันเจ็บ มันเจ็บทั้งคนที่เป็นเมียหลวง มันเจ็บทั้งคนที่กำลังไปตกในสถานะนั้น ฉะนั้นพี่หมอก็ คือบางคนอะแยกไม่ออกไง ที่เขาบอกว่าไม่มีเวลา เดี๋ยวถ้าพี่กลับถึงบ้านแล้วบางทีพี่เหนื่อยพี่ต้องดูแลแม่ ก็เลยไม่มีเวลาคุยกับหนูนะแต่กลางวันแม่โทรหากูได้ตลอดเวลา เปิดมาปึ๊บปึ้ง บางทีความสัมพันธ์นะมันก็เป็นเรื่องซับซ้อนนะ บางทีหมอพูดไปไงแล้วเราก็ต้องแยกให้ออกแล้วว่าอะไร นะคะ ฉะนั้นเมื่อได้ฟังคลิปนี้แล้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เราจะพอกลับไปเอ๊ะในความสัมพันธ์ของเราบ้างว่า ไอ้ที่เขาบอกว่าไม่มีเวลา หรือว่าเขาไม่มีใจ หรือว่าเขานอกใจ แยกออกแล้วนะ ถ้าคลิปนี้พอจะเป็นประโยชน์อยู่บ้างก็กดติดตามพี่หมอไว้นะแล้วเผื่อเราจะได้พูดคุยกันอีก แล้วพี่หมอยังมีอะไรมาอยากมาเล่าให้ฟังอีกเยอะแยะเลย หรือถ้าใครรู้สึกว่าอยากลองดูดวงกับพี่หมอ หรืออยากติดตามกันก็ฝากช่องทางอื่นๆนะคะ ที่เพจพี่หมอสายมูก็สามารถไปทักทายหรือว่าขอคิวดูดวงได้นะคะ พี่หมอกลางวันอาจจะไม่ได้ดูให้แต่ว่ามีคิวให้ทุกๆเย็น นะคะ หรือใครไม่ได้อยากคุยไม่ได้อยากคุยแค่อยากถามคำถามนิดๆหน่อยๆก็ไปทักทายกันได้ หรือไปดูดวงฟรีกันได้ในไลฟ์สดดูดวงฟรีวันโกนนะคะสำหรับคลิปนี้คงต้องขอลาไปก่อนแล้วเสียงยังแหบอยู่ ขอให้ทุกคนดวงดีโชคดีนะคะ